เอายินดีต้อนรับสู่อ่าช่อง Leviapie อีกครั้งนะครับ อันนี้มาอยู่กับอ่า PUBG Mobile ในโหมด Metro Royale วันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง อ่าด้วยเงิน หนึ่งร้อย ล้าน Metro Cash ได้กี่กระบอกกันนะ อันนี้คือ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าขายอะไรได้บ้างนะ เพราะว่าช่องไม่พอนะ เดี๋ยวผมดูก่อน ผมว่าจะขายไซก้าทิ้งให้หมดเลยนะ ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยว ตัดตอนไป ขายเสร็จให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวมาเจอกัน ซื้อทีเดียวเลย ตอนนี้ผมก็ขายไปจำนวนหนึ่งนะ แต่ว่าช่องยังไม่ว่างนะ ผมต้องการ หกสิบห้า ช่องนะ ตอนนี้ยังขาดอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าช่องได้นะ เดี๋ยวผมต้องหาขายกรอบเพิ่มแป๊บนึงนะ อ่ะ ตอนนี้ก็เคลียร์ช่องเรียบร้อยแล้วนะ ดูปืนก่อน อะไรมันตรงสเปคบ้างนะ ถ้าเกิดไม่ตรงสเปคก็ขายทิ้งหมดเลย ผมอยากได้ เอ็ม เค กับพวกลูกซองที่สุดแล้ว แต่มันไม่ค่อยได้ หายากจัดเลย อยากได้ปืนอารมณ์ทองด้วย อ่า หกสิบ ช่อง หกสิบห้ากระบอกน่าจะพอแล้วนะ เอา หกสิบแปด เยอะไปไว้ใช่ มันอาจจะมีเสียงแบบ รถยนต์หรือเสียงนก หน่อยนะ ต้องขออภัยด้วยนะ เสียงมันเข้า ตัดเสียงสุดได้แค่นี้ละ ถ้าเกิดตัดเสียงกว่านี้ไม่ได้ยินเสียงผมแล้วล่ะ นี่ โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย โอเค หนึ่ง สอง สาม สามกระบอก อย่าปืนโคตรกากเลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อุ้ย เอ็ม เค ว่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย นับไม่ทัน อ่า โอ้ ได้แค่ประมาณสิบห้ากระบอกเองอ่ะ โคตรน้อยเลย สัตว์แม่ง กูใช้เงินตั้งร้อย Metro Cash เจ็ดแม่กูหาทั้งซีซั่น ปืนทองอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ เนี่ย ดีสุดแล้วคือ เอ็ม เค เค คอปป้าทองดีสุดอะ กับพวก อ่า สไนทองนะ เอ เอ็ม อาร์ ทอง ที่เหลือคืออย่างเหี้ยนะ เอ็ม สอง ซี มาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ อ่า แล้ววันนี้ก็ มีแค่นี้แหละ หมดละนะ ซื้อ อ่า กล่องปืนทองหนึ่ง ไอ้ด้วยหนึ่งร้อยล้านแคส ขี้ทั้งนั้นนะ ไปแล้วไม่มีแล้ว จบคลิปเพียงแค่นี้แหละ